สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันค่ะ คลิปนี้ค่ะจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเทศกาลสงกรานต์ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยทางจังหวัดอุดรธานีก็ได้มีการประชุมเพื่อเตรียมจัดงานเทศกาลสงกรานต์นานาชาติที่จังหวัดอุดรธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายเสนีจิตรเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าจังหวัดอุดรธานีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลนครอุดรธานีส่วนราชการอำเภอและองค์กรภาคเอกชนได้ร่วมกันจัดงานเทศกาลสงกรานต์นานาชาติอุดรธานีอุดรธานี International สงกรานต์ Festival ขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการแสดงออกถึงศิลปะวัฒนธรรมอันสูงค่าความรู้รักสามัคคีของชาวจังหวัดอุดรธานีให้เจริญวัฒนาถาวรสืบไปตลอดจนการประสานสอดคล้องของวัฒนธรรมที่หลากหลายของชาวไทยหลากหลายเชื้อชาติและชาวต่างชาติที่พำนักอาศัยอยู่กันอย่างผาสุกอีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของจังหวัดอุดรธานีทั้งนี้ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการคณะกรรมการฝ่ายต่างๆร่วม สิบเจ็ด ฝ่ายรับมอบภารกิจหน้าที่ตามความเหมาะสมไปร่วมกันดำเนินงานและปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติเพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จังใดก็ตามขอเชิญชวนประชาชนชาวอุดรธานีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนาะค่ะขอเชิญมาร่วมงานสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์นานาชาติที่จังหวัดอุดรธานีโดยงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ได้ใหม่ฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ